เอาล่ะ สวัสดีผู้หลงเข้ามากันด้วยนะคะ วันนี้อยู่กับเราช่อง LittleWolf P ค่ะ วันนี้มาอยู่กับเกม Grim Soul เราเล่นเกมนี้ไปนิดนึงนะคะทุกคน เพราะว่าก่อนหน้านี้เราอัดแล้ว แต่ด้วยความที่สะเพร่าด้วยความเบลอก็ กลายเป็นว่าเราเผลอลบวิดีโอที่ตัวเองอัดทิ้งไว้ เพราะงั้นตอนนี้เราก็ด้วยความที่เราเล่นไปสักนิดนึงก็คงไม่เป็นไรหรอก เกมนี้ก็จะมีเป็นเกมเอาชีวิตรอดที่มีเนื้อเรื่องปะปนอยู่ด้วยนะคะทุกคน เอาละตอนนี้เรามาทำสิ่งที่เราจะทำก็คือเรามาทำภารกิจที่เรายังไม่ได้ทำกันดีกว่า เพื่อข้ามไปเวล4กัน เอาละภารกิจของเราที่เอาเป็นกดผิด นี่มัน ขับของภารกิจที่เรายังไม่ได้ทำก็คือเกวียนที่หายไป โดยจดหมายของ quest เนี่ยก็เขียนไว้ว่า ข้าได้รับอีกาจากเจ้าแล้ว และข้าดีใจที่คำแนะนำของข้า ช่วยให้เจ้าตั้งรกรากในสถานที่อันโหดร้ายแห่งนี้ได้ ข้าเกรงว่าตอนนี้ข้าคงเป็นคนที่ต้องการขอความช่วยเหลือจากเจ้า เร็วๆนี้ข้าได้ส่งเกวียนที่เต็มไปด้วยยาที่ถูกเฝ้าด้วยอัศวินที่ไว้ใจ ได้เข้าไปในดินแดนแห่งโรคระบาด แต่ข้าไม่เคยได้รับข่าวถึงการไปถึงของพวกเขา ไม่มีข่าวหมายความว่ามันคือข่าวร้าย แผนที่ที่แสดงเส้นทางของพวกเขามากับจดหมายฉบับนี้ จงไปที่นั่นแล้วดูว่าเกิดอะไรขึ้น ไม่ต้องห่วง ข้าจะไม่ติดหนี้เจ้าหรอกนานหรอก นี่คือจดหมายที่คนทำภารกิจตัวเกมมอบให้เราเนาะ แบบมีความเนื้อเรื่อง ที่จริงก่อนหน้านี้ก็มีเนื้อเรื่องหลายเรื่องเลย เพราะงั้นเดี๋ยวเราค่อยมาอ่านทีหลัง ตอนนี้เรามาทำภารกิจล่าสุดของเราก่อนดีกว่า โอเคไปกัน ตอนนี้เราก็มาเดินหน้าเดินทางแล้วเนาะ อันนี้ก็จะเป็นมิบๆตรงนี้น่าจะเขียวๆตรงนี้น่าจะเป็นที่ที่เรา ต้องเดินทางไปแน่นอน จากสัญชาตญาณเล่นเกมมา <laughs> เอาค่ะ เราต้องเดินทางไปถึงจุด ตรงนี้ไปดูอัศวินที่ เขามาส่งยาแล้วเขาไม่ไปทีเมื่อกี้เขียนว่าอะไรนะอ่านไม่ทัน เดี๋ยวรอก่อน ซึ่งคลิปนี้เราก็จะมาทำภารกิจให้บรรลุบางส่วนแล้วก็ฟาร์มของไปด้วยนะทุกคน เก็บไว้ใช้สร้างของ โอเค เราก็เดินทางมาถึงแล้ว สำรวจได้ไหม สำรวจตรงนี้สำรวจไม่ได้ ไปนิดเดียว เดี๋ยวเบอร์รี่เบอร์รี่ เก็บไว้ก่อนเอาไว้กินน้ำ แทนน้ำ แล้วก็ไม้ สำคัญมาก โอ้ ศัตรู เปลี่ยนจากคบเพลิงเป็นดาบก่อน ฟัน ตาย โอเค สักวันหนึ่งดาบอาจจะหัก แต่ไม่มีใครทำลายความกล้าหาญของเจ้าได้ อ่านไม่ทันอะ แป๊บนึง นี่ ฟันไอ้นี่ก่อน คนมันเยอะจัง นี่อัศวินที่เขาบอกมาหรือไงเนี่ย มาดินแดนโรคระบาดก็น่าจะ ถูกโรคระบาดไอ้ แพร่เชื้อใส่แล้วเนี่ย โอเคเราเดินสำรวจก่อน เอ้าทำไมเกมค้าง ชิบหายแล้ว เกมค้าง เอาล่ะทุกคนหลังจากที่เราไปรีเกมมารอบหนึ่งตอนนี้เราก็เข้ามาได้แล้ว เราทำการจัดการ ตัวพวกนี้ก่อน หลีกไปพวกขี้เลื้อน หรือซากศพ คือภารกิจบอกให้เรามาสำรวจเนาะว่าที่นี่เกิดอะไรขึ้น โอเค เดี๋ยวสำรวจ เราเดินสำรวจแป๊บ อะไรอะน่ะ มันขึ้นสีแดง อ่านไม่ทัน ตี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  ตีก่อน ก่อนอื่นเรามาสำรวจที่เขาบอกว่าให้เรามาสำรวจก่อน ภารกิจน่าจะมาให้เราพามาก่อนนี้แหละ นี่นะ เราเคลียร์ทุกอย่างก่อน เรียบร้อยไหม อุ้ยทำไมมันเยอะอย่างนั้น ต้องจัดการให้หมด เออ อย่าเข้ามา เอ้ย ตัวอะไรอะเขียวๆอะ วิ่งไวด้วยนะ โอ้ มันอะไร อะไร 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 <laughs> อย่าเข้ามา ทั้งหมี เอ้ย อย่า อย่าตามมา ตีไหม ต้องสู้ไหม สู้ไหม สู้ ฟัน ฟันเขาสิ ฟันเขาสิ หันเข้าไปฟัน เออ ตบมัน โอ้ เราต้องกลับบ้านทุกคน เราต้องกลับบ้าน หมวกแตกแล้ว ไม่ ปล่อยกลับบ้าน ปล่อยฉันกลับบ้าน อย่า อย่า อย่านะ กลับบ้านก่อน เอ้ย แต่ว่าอันนี้อะไรอ่ะ อ้าว นี่เรามาผิดภารกิจเหรอ ภารกิจที่เราควรไปคือภารกิจเนี่ย <laughs> เอาใหม่ทุกคนเอาใหม่ เดี๋ยวเราเข้ากลับไปทำภารกิจของเรากัน โอเค ไปแบบเลือดน้อยๆเรานี่แหละ เอาใหม่ <laughs> นี่เราเข้าผิดเกาะ โคตรน่าสงสารเลย เอาล่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูภารกิจ โอ้โห ล่อนจ้อนกางเกงหายเลย ดูดิ กลายเป็นคนไม่มีกางเกงใส่แล้วเนี่ย อุ้ย ยังมีอีกเนาะ ตี ฟันด้วยดาบ ตอนนี้เรามีอะไรกินติดตัวไหม เผื่อเรากินแล้วเพิ่มเลือดได้ โอเค ก็เพิ่มได้นิดนึง ผ้าพันแผล เออ ต้องใช้ ฮิวเลือด ฮิวเลือด โอเค ตอนนี้เราก็เรียบร้อยแล้ว เราปล้นของจากอันนี้ก่อน อุ้ย ฝนตกฟ้าร้องแวบๆ ฟ้าแวบ ตอนนี้เราหิวเลือดเรียบร้อยแล้ว ปาดเรียงตัวเลย ปาดเรียงตัวเลย เก็บเอาของที่เราได้จากพวก คนติดเชื้อมา ในเม็ดข้าวมาเม็ดหนึ่ง ตอนนี้มีซากม้า แต่ว่าเราเคลียร์คนก่อน ตีมัน ตีมัน โอเค มาค้นซากม้ากันดีกว่าว่าเราจะได้อะไรมั่ง ที่จริงเราก็ได้ม้วนมาหลายม้วนเหมือนกันนะ อันนี้มีแต่เนื้อ โอเค เราเอามาไว้ทำกับข้าว ส่วนอันนี้ไปไหนไม่ได้ ทำไมตัวเราดูหนักๆ ไม้นี่เราไม่เอาละ ตรงนี้มีอะไรเนี่ย พระเจ้า มันช่างมีเลือดเยอะซะเหลือเกิน เอามีคนบาดเจ็บ ไม่ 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 เกิดอะไรขึ้นที่นี่ เดี๋ยวเคลียร์ตรงนี้ ออกไป ออกไป อย่า อย่า คนบาดเจ็บอยู่ตรงนี้ อย่างกับว่าพวกมันรอเราอยู่ แต่มันเป็นไปได้ยังไง เกวียนที่มียาอยู่ไหน ใช่ เกวียนที่มียาอยู่ไหน เกวียนอยู่ที่ ไม่นะ มันแห่มากันอีกแล้ว อ่านไม่ทัน พี่ก็ข้อความไปไวเกิน มาเร็ว ฆ่ามันให้หมด ไหนอะ อ๋อ ต้อง เอาง่ายๆคือต้องไปเคลียร์พวกนี้ใช่ไหม โอเค เคลียร์มัน อ้าว ทำไมเราไม่ตีมันล่ะ ตบมัน ตบมัน ตบมันเรียงตัว ยืนสดอยู่นี่ ยืนสดเลย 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 โอเค เอ้ย ตัวนี้วิ่งไววะ ปาดดิ บอกว่าอยู่เฉยๆ นี่ แกนี่มัน โอ้ ตอนนี้คือดาบเราพังไปละ เก็บของ เอาให้คุ้ม ไหนก็มาแล้วเก็บมันทุกตัวเลย อุ้ยได้ อันนี้ได้ม้วนคัมภีร์ เดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมกันแป๊บนึงนะ จัดการกับพี่กัน มันยังมีตัวอยู่เดี๋ยว เราขออนุญาตคราฟของกันนะทุกคน ไม่คราฟของตรงนี้ก็น่าจะไม่มีอาวุธใช้ โอเค เรามาสร้างไม้ ช่องเก็บของเต็ม เดี๋ยวเราต้องจัดการกับของนิดนึง ฮิวเลือดตัวเองก่อน ก่อนแรก แล้วก็ ทำการ เปิดอ่านสักม้วน โอเค เราได้นี่ครบ3ส่วนแล้ว เดี๋ยวเราค่อยจากการมาอ่านทีเดียวตอนไปบ้านเนาะ เดี๋ยวตอนนี้ก็ คราฟไม้กระบองเพื่อเอาเป็นอาวุธก่อน แล้วก็สวมใส่ สลับเอานี่เรียบร้อยละ เก็บของจากพวกนี้กัน ได้ผ้ามา แล้วก็ เราน่าจะเก็บครบมาแล้ว เราก็มาดูพี่แก โอเค ต้องไปฆ่าให้หมดจริงด้วย เดี๋ยวเราไปฆ่าเคลียร์ quest ให้แกก่อน ตบมัน อ๋อ ไม่ใช่ตัดไม้เว้ย <laughs> ตีไอ้พวกนี้สิ ตบมัน ตบมัน พวกคนขี้เลื้อน พวกน้ำไม่อาบ โอเค ตอนนี้เราน่าจะจัดการหมดละ คิดว่านะ นั่นน่าจะเป็นตัวสุดท้ายแล้ว ให้ข้าช่วยอะไรหรือเปล่า มันสายเกินไปแล้วสำหรับข้า ข้าเสียเลือดมากเกินไป ที่พักพิงทางใต้ต้องใช้ยาพวกนั้น อาจจะเป็นคำขอที่ขอเยอะแต่ข้าไม่มีทางเลือกได้โปรดช่วยพวกเขาด้วย อ้าว ไม่ พี่จะตุยเลย ข้าต้องกลับบ้านแล้วเขียนจดหมายเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่นะพี่ <laughs> พี่จะตุยต่อหน้านายชายผู้นี้ไม่ได้ ก่อนอื่นเลยเกาะพี่แกเท่าไหร่เนี่ย อุ้ย 90 ใส่สิครับ <laughs> รออะไร หมวกก็ใส่กางเกงเราก็ล่อนจ้อนอยู่ด้วย ครบไปหมด โอเค ตอนนี้เราก็น่าจะเคลียร์ตรงนี้เสร็จละ ภารกิจของเราก็น่าจะเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะกลับบ้านแล้วสักพักเนี่ย เดี๋ยวขออนุญาต ดูของสำรวจเก็บสิ่งของไปนิดนึงก่อน ถ้าไม่มีอะไรแล้วก็น่าจะกลับ ดูจากลักษณะแล้ว ถ้าก็น่าจะไม่มีอะไรนะทุกคน เดี๋ยวเราขอฟาร์ม ของสักนิดสักหน่อยก่อน เพื่อของไป เก็บไปกิน อันนี้เก็บไม่ได้ เก็บหญ้าไว้ ทำอย่างอื่นกันดีกว่า ขออนุญาตฟาร์มของก่อน โอเค เดี๋ยวเราตัดไปบ้านเลยแล้วกัน ถ้าฟาร์มเสร็จแล้วนะ เอาล่ะทุกคน ตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านกันเรียบร้อยแล้ว ที่จริงไม่ได้ฟาร์มของต่อ เพราะว่าตัวละครเราหิวน้ำ เอาล่ะ เราก็ทำภารกิจเสร็จแล้ว โดยที่เราก็ได้จดหมายความม้วนคัมภีร์แปลกๆมา เราก็ได้ทำภารกิจนี้สำเร็จเราก็รับสิ่งนี้ไป ภารกิจต่อไปก็คือยาต้านความตาย ที่เราได้ยาต้านความตายมา จดหมายในภารกิจนี้ก็จะเขียนบอกเราว่า ยามบอกว่ามันคือการซุ่มโจมตีอย่างนั้นเหรอ น่าสนใจ ดูเหมือนใครบางคนส่งพวกขี้เรื้อนนั้นมา ข้าจะลองเช็คมันดู แต่ขณะเดียวกัน เจ้าก็ไปหายานั่นซะ ข้าได้มาร์คที่ยามได้พูดถึงให้แล้ว อย่าง อะไรเนี่ย อ่านไม่ได้ อย่าตั้งความหวังมากไปซะล่ะ โจรป่าหรือสัตว์ป่าอาจจะ เอามันไปแล้วก็ได้ โอเค นี่คือภารกิจที่เรา ต้องไปทำต่อจากนี้นะทุกคน ก่อนอื่น เรามาดูเนื้อเรื่องที่เราได้มากันดีกว่า เนื้อเรื่องที่เราได้มาก็คือของอันนี้ เรามาอ่านกันทุกคนพร้อมๆกันดีกว่า มา คนเริ่มพูดถึงสัตว์ประหลาดยักษ์มากขึ้นเรื่อยๆ เงาสีดำที่ล่อนเร่ผ่านหมู่บ้านร้าง เปลวไฟสีขาวที่เผาไหม้อยู่กลางบึง และหิมะที่ไม่มีวันละลายอยู่ในป่า ทั้งหมดนี้มีจุดประสงค์เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของเมหันเพชฌฆาตฤดูหนาวที่ไม่มีที่สิ้นสุด ที่ถูกส่งมาจากหนึ่งในสัตว์ประหลาดยักษ์ มันอาจจะเป็นแค่ตำนานของพวกไพร่ที่อยู่กับความกลัว มาหลายปี แต่ถึงอย่างนั้นก็ควรค่าแก่การฟัง นี่คือบทที่หนึ่งของ ชื่อเรื่องที่ว่า คำให้การเกี่ยวกับสัตว์ประหลาดยักษ์ ต่อมาบทที่2กัน แผ่นที่2 คำบอกเล่าจากช่างตีเหล็กในพื้นที่ มันยืนอยู่ที่ริมป่า สูงตระหง่านอย่างกับโรงนา แค่มองมันแค่แวบเดียวก็รู้สึกถึงความหนาวเย็น แต่ข้าก็ไม่ได้อยู่ดู แล้วก็รอจน หนาวตายหรอกนะ วันต่อมาบนถนนที่เป็นทางออกมาจากป่านั่น พวกเขาพบเกวียนพ่อค้าที่ปกคลุมไปด้วยหิมะ มันดูเหมือนว่าพ่อค้านั้นติดอยู่กลางพายุหิมะแล้วก็ตาย แต่คืนนั้นมันไม่มีพายุหิมะ บทที่3 บันทึกของภาคีได้กล่าวถึงบางอย่าง อย่างที่ตรงตามคำบอกเล่านี้ ฮัท โครเบน วิญญาณภูตผีที่คอยรวบรวมดวงวิญญาณของผู้ที่ตายจากความหนาวในฤดูหนาว แล้วในตอนนี้วิญญาณนี้ก็สิงสถิตอยู่ในป่า และนำมาซึ่งความหนาวเหน็บและความตาย โชคดีที่ขนสัตว์อุ่นๆช่วยป้องกันความหนาวเย็นที่ผิดธรรมชาติแบบนี้ได้ เมื่อเจ้าพบอันแล้วส่งข้อความไปยังเอ็กไซและกลับมายังค่าย พวกเขาจะจัดการสัตว์ประหลาดพวกนั้น ส่วนพวกเราก็ตามหาตัวอื่น นี่คือเนื้อเรื่องที่เราได้มา โอเค ตอนนี้รู้สึกมันจะได้ของกินละ ใช่ไหม เอายังไม่ได้แต่ไม้หมด โอเค เดี๋ยวเราไปตัดไม้กันนะทุกคน เดี๋ยวเราขออนุญาตเคลียร์กระเป๋า แล้วก็จัดการเอาของ เพื่อไปฟาร์มก่อน ไหนๆก็จะออกไปแล้วก็ขอไปฟาร์มเลยดีกว่า อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ นี่คือของกินที่เราได้มาเนาะ อันนี้ขวดยา เดี๋ยวเราค่อยมาอ่านกันรายละเอียดเป็นยังไง ขออนุญาตเก็บของก่อน แล้วก็เรามีคัมภีร์ม้วนอีกม้วนหนึ่งอัน เราไปอ่านพร้อมกันดีกว่า อันนี้เป็นของอะไรเอ่ย บทที่10 โอเค อันนี้เราจะมาอ่านตอนที่ เราได้บทที่2ที่3กับที่4รวมกันก่อนดีกว่า แล้วเราค่อยมาอ่าน ตอนนี้ก็เดี๋ยวดูของก่อน โอเค ตอนนี้ตัวละครเราหิวแล้วบอก พี่แกบอกบนหิวแล้วหิวแล้วหิวแล้ว เอากินของที่ได้มาก่อน โอเค น้ำเราก็เยอะ แล้วก็นี่ก็เยอะขึ้นแล้วด้วย เก็บของ ที่ดูน่าจะ เราเก็บไว้เป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วทุกคน เก็บสเปะสปะมาก แล้วก็อันนี้ เม็ดข้าว ไม่สิเม็ดหัวหอม เราวางไว้ก่อน แล้วก็นาฬิกาทราย นาฬิกาอะไรนี้ก็ออกไปก่อน เผื่อไม่ได้ใช้ประโยชน์เท่าไหร่ เชือกเก็บไว้ แล้วก็ โอเค ก็เดี๋ยวเลยเรามาดูโต๊ะคราฟอันนี้กันดีกว่า อันนี้ก็คือ คัมภีร์โต๊ะภารกิจเรา แล้วก็ออกไปฟาร์มของกัน เปิดโคมไฟออกมา แวะมาปลูกต้นหอม ใส่เม็ดลงไป เดี๋ยวเราไปทำภารกิจต่อไปกัน วันนี้เราว่าจะทำภารกิจประมาณสัก3ภารกิจ ให้เสร็จแล้วก็ค่อยจบคลิปแล้วก็ไปฟาร์มนอกรอบเอานะ แล้วก็เดี๋ยวก็จะมาอัปเดตความเคลื่อนไหว ของตัวเกมแต่ละคลิปไปเรื่อยๆ เพราะว่าเกมนี้น่าจะเล่นยาวเลยแหละ เล่นยาวไปสักพัก แล้วก็ ประมาณเดือนหน้ามั้งก็น่าจะหันไปเล่นกับหาเล่น Minecraft ดีกว่า คิดถึงละ ไม่เล่นนานเกิน ช่วงนี้ก็รู้สึกสนุกดีหามอดที่ดีเล่นน่าสนใจมา ลงเล่นแล้วก็อัดคลิปให้ทุกคนได้ดูกันเนาะ โอเคไปทำภารกิจต่อไปของเรากันดีกว่า ไหนดูซิภารกิจต่อไปนี่ไง มันขึ้นอยู่ตรงนี้อย่าไปเข้ามั่วซั่วอีกนะ <laughs> เข้ามั่วนี่โดนเขาลุมโทรมลงแขกจบเลยนายชายของเรา โอเค วิ่งไปทำภารกิจต่อไปเลยกันดีกว่า ภารกิจที่2คลิปนี้ก็ไม่ยาวมากหรอกเพราะว่า ไม่อยาก <laughs> ทำนานเพราะว่าค่อนข้างที่จะมีเวลาน้อยช่วงนี้ โอเค ตอนนี้เราก็ มาถึงจุดนี้ละ ก่อนอื่นเราก็ต้องเดินไปสำรวจสิ่งของ ค้นดูสิมีอะไรบ้างเอ่ย ได้เนื้อมา3ชิ้น แล้วก็ ต้องหากุญแจ อันนี้ต้องใช้กุญแจในการเปิด เราตัดต้นไม้กันเพราะว่าเราต้องเอาไม้ไปย่างเนื้อ ขอยัดฟาร์มแป๊บนึงนะทุกคน ไหนๆก็มาละ อะไรอะ <laughs> อะไรอะ อยู่ๆเขาก็เดินเข้ามากัน มันบอกว่าเสียง เอ้ย วิ่งมาทำไมเนี่ย ตกใจนะ ทุกตัว โอ้โห เสียง โอ้โห ไม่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  เดี๋ยว เดี๋ยว ตีไม่ทันแล้วก่อแหกหมดแล้ว ไม่ หยุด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  ตีทีละตัว ทำไมเราไม่เอาดาบมา ทำไมเราไม่เอาดาบมา อย่าเข้ามามันเสียงดังเกินไป พวกนี้มันได้ยิน รอมาทีละตัว อุ้ยอุ้ยจะตายเราจะตายเราจะตายเอาเราเนี่ยจะตายเอา ไม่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  ไม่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 แล้วเราออกไปตั้งหลักออกตั้งหลักกันเกือบแล้วเกือบแล้วเดี๋ยวทุกคนออกไปตั้งหลักก่อน มาด้วยแต่ตัวเปล่าๆแบบไม่เตรียมอะไรมาเลย เกือบแล้วเกือบแล้ว ลองเข้าไปใหม่เข้าไป ถอยห่างๆออกไปกันพันยาก่อนพันยาก่อน เฮ้ย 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 มันเยอะขึ้น ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้ว เดี๋ยวเราออกไปเตรียมตัวข้างนอกก่อนนะทุกคน เป็นภารกิจที่แบบตื่นเต้นตื่นตา โอเคได้ยินเสียงก็คือแบบโผล่เข้ามากรูกัน ใหญ่เลย เราวิ่งกับอะไรเนี่ย บ้านแล้วเหรอ ทำไมใช้เวลาวิ่งนานจัง โอเค วิ่งแค่9วิวิ่งไป มีพลังงานเหลืออยู่ แล้วทุกคนเดี๋ยวเราจัดการเกี่ยวกับ ไปเตรียมของก่อน เดี๋ยวกลับมาใหม่นะทุกคน เอาไหม เดี๋ยวมา